เอาละครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Triumph Motorcycle เดี๋ยวพามาดูกับ สอง คันนี้ครับ ก็คือ สี่ร้อย นะครับผม Speed สี่ร้อย ที่มาในรูปลักษณ์ เรียกว่าเป็น Modern Roadster แล้วก็ข้างๆกัน Scrambler สี่ร้อย X เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวผมเริ่มกันที่คันนี้กันก่อนเลย Triumph Speed สี่ร้อย ถือว่าเป็น line-up ล่าสุดนะครับ และเพิ่งประกาศราคาไปก่อนหน้านี้ ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะ ราคาถือว่าน่าสนใจใช้ได้ครับ ช่วงประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นก็จะเห็นได้เลยว่าทั้งในส่วนของรูปทรงถังน้ำมันนะครับ ที่ดูเหมือนยกมาจากตัว Speed พี่เขาอย่าง Speed เก้าร้อย Speed พันสองร้อย อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าถ้าดูดีๆนะฮะ คือด้านหน้าเขาจะให้โช้คมาเป็นแบบ upside down เลย แล้วนอกจากนั้นครับผมในส่วนของไปดูที่คาลิเปอร์เบรกนะครับคาลิเปอร์เบรกเนี่ยก็จะเป็น แบบ radial mount สี่ pot ครับครับแล้วก็ตัวเบรกอย่างที่บอกนะว่าเป็นรถในสไตล์แบบ Naked Roadster เนี่ยก็จะให้เป็น caliper radial mount สี่ pot ครับอ่านี่คือจุดที่ให้ความแตกต่างจากรุ่นพี่ของเขานะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือทางด้านหลังครับนี่ ทางด้านหลังคือตัวโช้คอัพครับ จะเห็นได้ว่าเป็นโช้คเดี่ยวที่วางอยู่ตรงกลาง จริง ๆ มันต้องบอกว่าเยื้องๆนะครับเยื้องๆไปทางซ้ายของ swing arm แบบนี้ครับในสไตล์แบบพวก roadster ก็จะให้การขี่ที่คมยิ่งขึ้น เพราะว่าอย่างตัวพี่เขา Speed เก้าร้อย กับ พันสองร้อย อ่ะมันจะเป็น line-up ของ Bonneville ก็จะเป็นสายคลาสสิกคือใช้เป็นโช้คอัพ twin shock ครับผม และนอกจากนั้นเราขึ้นมาดูที่ช่วงด้านบนตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าคือชุดแฮนด์นะครับก็จะเป็นแฮนด์ที่องศากางออกในสไตล์แบบกึ่งๆ แนวคาเฟ่ประมาณหนึ่งนะครับ และคันนี้เขาให้ตัวกระจกมาเป็นแบบกระจกปลายแฮนด์ทรงกลมเลย ซึ่งดูแล้วเรียกว่า ลุคเท่ดีมากๆครับ ตัวมาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบกึ่งอนาล็อก แล้วก็กึ่งดิจิตอลครับ จุดที่น่าสนใจคือรถคันนี้ให้ออปชั่นจัดเต็มนะ เพราะว่าให้ในส่วนของ ระบบคันเร่งไฟฟ้ามาครับ อ่า อันนี้คือเป็นจุดที่น่าสนใจเลย มี slip assist clutch อะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวระบบ traction control มาให้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไล่ลงมาที่ทางด้านล่างครับ ขุมกำลังเนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อก สี่ร้อย นะครับ ที อาร์ Series ซึ่งได้รับการพัฒนาร่วมกับทาง Bajaj และก็จะ ให้กำลังอยู่ช่วง สี่สิบ แรงม้าครับผมก็ สี่สิบ แรงม้าสูบเดียวก็ถือว่ามีความจี๊ดจ๊าดในด้านของอัตราเร่งพอประมาณเลยนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นสเปค เบื้องต้นของตัว Triumph สี่ร้อย ร่าง Speed ครับ ต้องบอกว่าเขาอ่ะมาตีกับคู่แข่งฝั่งแบรนด์ยุโรปที่พัฒนาร่วมกับอินเดียเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ก็ ตีด้วยราคาที่น่าสนใจกว่านั่นเอง โอเค แล้วเดี๋ยวหันมาคันด้านหลังนี้ครับผมคันด้านหลังเนี่ยก็คือตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะครับ จะมีรายละเอียดที่ปรับเปลี่ยนไปเพื่อให้มันลุยได้มากขึ้นก็คือช่วงยุบโช้คอะไรพวกนี้ครับที่มันจะมากขึ้นส่งผลให้ clearance ต่างๆเนี่ยก็สูงขึ้นด้วย แล้วก็เรื่องของตัวพักเท้าอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นพักเท้าแบบหนามแล้วก็มียางโปะหุ้มเข้าไปนะครับถ้าเราอยากลุยก็สามารถถอดตัวยางหุ้มออกได้ มันก็จะ จิกเกาะกับพื้นรองเท้าบูทได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ขยับมาทางด้านซ้ายครับท่อไอเสียก็จะมีการปรับรูปทรงเนาะก็จะเป็นปลายคู่แบบนี้อ่าเป็นลักษณะแบบท่อคู่ shotgun อ่าทรงเป็นประมาณนี้ครับพอขยับขึ้นมาเนี่ย ตัวเบาะของเขานะครับถ้าเป็น Speed เนี่ย Speed มันจะเป็นเบาะแบบชิ้นเดียวไปเลยถูกไหมครับแต่ว่าพอเป็น สี่ร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนสองชิ้นต่อกันในลักษณะรูปแบบนี้และนอกจากนั้นจุดที่สำคัญเลยก็คือความสูงเบาะของเขามันจะขึ้นมาด้วยอีกประมาณ สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับคันนี้จะขยับสูงขึ้นมาถึง แปดร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งคร่อมให้ดูว่ามันจะสูงประมาณไหนนะฮะ โอเคก็จากเท่าที่ดูนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายังเรียกว่าขาลอยประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยยังส้นเท้าลอยอยู่ประมาณหนึ่งยังไม่สามารถเหยียบได้เต็มเท้าได้เหมือนกับตัวร่าง Speed เพราะว่าร่าง Speed เนี่ยมันเตี้ยช่วงประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบมิลนะครับก็จะพอๆกับตัว Sport Entry ทั่วไปยังสามารถนั่งลงได้เต็มเท้าอยู่ และเราไล่มาดู รายละเอียด ช่วงหน้ารถกันต่อครับด้วยความที่เป็น Scrambler เนาะเขาออกแบบให้ลุยมากยิ่งขึ้นเนี่ย แฮนด์ตรงเนี้ยครับมันก็จะเป็นแฮนด์ที่ทรงยกขึ้นมาสูงมากขึ้นแล้วก็มีติดตั้งในส่วนของตัวการ์ดแฮนด์ เพิ่มเติมด้วยและกระจกอ่ะแน่นอนครับด้วยความที่เป็น Scrambler มันก็จะไม่มาติดที่บริเวณปลายแฮนด์และเขาก็จะมาติดที่ในส่วนของตัวประกับสวิตช์ข้างๆกันเนี่ยครับแบบปกติเลยมาตรวัดตรงนี้ก็เหมือนกัน จุดที่มีปรับเพิ่มเติมอีกหน่อยครับก็คือการตกแต่งในส่วนของตัว โคมไฟทางด้านหน้าโคมไฟทางด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตะแกรง ครอบนะครับเพื่อบ่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นรถในสไตล์แบบสายลุยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่ง ตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะราคาเขาก็จะแพงขึ้นอีกด้วยครับจากที่ผมได้บอกมาจะแตะแตะแสนแปดครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะสำหรับตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ อ่าก็รายละเอียดครับเบื้องต้นเครื่องยนต์อะไรก็เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นประมาณนี้กับการพาพรีวิวรถทั้งสองคันทั้ง Speed สี่ร้อย กับ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ และเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปเราพามาดูรถอะไรต่อก็ฝากติดตามกันด้วยอีกทีนึงครับ